สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ วันนี้พาท่านผู้ชมออกมาเที่ยวข้างนอกบ้างดีกว่านะครับ ผมมาที่ครัวการบินครับที่ที่เป็นที่ซึ่งผลิตอาหารขึ้นเครื่องบินนะครับ และที่ครัวของผมนะครับ ผมมีเมนูสุดพิเศษง่าย ๆ มาฝากครับ และเมนูหลักของเรานะครับ ขนมโบราณที่มีชื่อว่าขนมหัวเราะ ขนมจะหัวเราะยังไง ทั้งหมดอยู่ในพลพรรคนักปรุงวันนี้ครับ คนก็เข้ามาอยู่ภายในของครัวการบินแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันเลยนะครับ ถึงเรื่องของครัวการบินว่ากว่าจะมาเป็นอาหารที่ขึ้นเครื่องให้เรารับประทานอร่อยๆได้เนี่ยไม่ง่ายเลยครับ สวัสดีครับสุรพลครับผมครับ
สวัสดีครับคุณครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณมากเลยครับที่ให้เกียรติเข้ามาในนี้นะครับ และวันนี้เนี่ยครับต้องขออนุญาตว่าขอดูทุกกระบวนการทุก process เลยได้ไหมครับ
ได้เลยครับวันนี้ก็เต็มที่วันนี้เต็มที่ครับผม
อย่างนั้นเดี๋ยวให้คุณสุรพลพาพลชมได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
บริเวณที่เราอยู่นี่คือห้องอะไรครับ
อันนี้เป็นห้องเก็บของที่แต่เป็นห้องเก็บของที่เราไม่เสียภาษีนะ
ครับ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว
นะครับ
เพราะฉะนั้นเหมือนว่าเรามาเป็นที่ที่มาพักอาหารเพื่อเอาออกไปเท่านั้นเอง
ถูกต้อง ถูกต้องครับผมใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการบริโภคจริงๆ ไม่ได้เกิดขึ้นภายในประเทศเลย
ไม่ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นก็ได้รับการยกเว้นภาษีอากรจากทางด้านของศุลกากร ครับครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเท่าที่พลเห็นเนี่ยครับตลอดทางเลยก็จะเป็นสินค้าที่ที่เหมือนนำเข้าทั้งนั้นเลย
ใช่ครับครับ
ก่อนอื่นเนี่ยพลได้ข่าวมาว่าครัวการบินแห่งนี้เนี่ยใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia
ใช่ครับ
ครับ
โดยกำลังการผลิตของเราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเอาเป็นว่า
ครับผม
capacity ของเราเนี่ยประมาณ
ครับ
เก้าหมื่น ถึงแสน
เก้า
มิล
หนึ่งถาดที่ประกอบไปด้วยของหลาย ๆ อย่างว่ามีสลัดมีผลไม้มีอะไรอันนั้นคือ
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับเก้าหมื่นครับผมต่อวัน
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติจะนับเป็นชิ้นๆ จริง ๆ ก็เป็นหลาย ๆ แสนเลย
โอ้เป็นแสนนะครับเป็นเป็นล้านนะครับผมเป็นจริงๆแล้วเป็นล้าน
อ๋อ ครับผม แล้วการที่กำลังผลิตเยอะอย่างเงี้ยครับพลถามถึงเรื่องของเออจำนวนคนพนักงานเนี่ยครับ เท่าไหร่ครับ
พนักงานของเราเรามีแบ่งเป็นสองส่วนส่วนของพนักงานประจำ
ครับ ครับ
นะครับก็ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย คน
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นพนักงาน outsource ของเรานะครับก็อยู่ที่ประมาณอีกประมาณ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย คน หนึ่งพันห้าร้อย คนรวมแล้วประมาณ สามพัน คนครับที่นี่
โอ้โห เยอะมากทีเดียวนะครับพื้นที่เท่าไหร่ครับ
ครับผม ครับ มีอาคารอยู่สามอาคารอาคารที่หนึ่งก็เป็นอาคารสำนักงานด้านหน้านะครับ
ครับ ครับ ครับ
อาคารที่สองก็เป็นอาคารจอดรถอาคารที่สามก็คืออาคารผลิต
ก็ที่ที่เรากำลังอยู่นี่
ใช่ครับผมรวมแล้วก็ประมาณแสนตารางเมตร
ครับ วันนึงเนี่ยเราผลิตแบบว่า หกหมื่น เจ็ดหมื่น อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับสายการบินกี่สายการบินครับ
ทั้งหมดเรามีลูกค้าอยู่ห้าสิบเจ็ดสายการบินครับผมแล้ว
สายการบิน
production ของเราที่เราให้กับการบินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการบินไทยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เอ่อเป็นอีก
อื่นๆ
ใช่ครับแต่เดิมเนี่ยเราเป็นอย่างนี้นะครับที่นี่เนี่ยเราเป็นเหมือนแหล่งผลิตอาหารขึ้นเครื่องบิน
อืม ครับ ครับ
สมัยก่อนนะครับหลังจากที่เราได้ได้ปรับเปลี่ยนกระบวนการแนวความคิดในการตลาดเราใหม่เราก็บอกว่าเราเนี่ยจะเป็นดีไซเนอร์
ครับ
ทางด้านอาหารขึ้นเครื่องให้กับลูกค้าด้วย
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพูดถึงศาสตร์ตรงนี้การที่เชฟที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้คนจะพูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่าไม่ได้เป็นเชฟที่แบบว่าอยู่เฉยๆลงไปผัดอาหารให้เราทานแล้วอร่อยอย่างเดียวแต่เขาต้องมีเรื่องของวิทยาศาสตร์การอาหารที่รู้ว่าการที่จะแปรรูปหรือว่าการที่จะจัดสรรยังไงให้อุณหภูมิที่เขาจะต้องไปเจออีกครั้งหนึ่งบนเครื่องหลังจากนั้นออกมาแล้วเป็นอาหารที่สมบูรณ์เหมือนกับที่ทำกันเอง
โอ้ ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับคือนอกจากในเรื่องของของฝีไม้ลายมือของความเป็นคุกแล้วเนี่ยวิธีการเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะคุณจะทำอร่อยและทำได้ดีอย่างเดียวแต่คุณจะต้องสอนกับทางด้านของลูกเรือด้วยว่าคุณขึ้นไปบนเครื่องแล้วเนี่ยด้วยอุปกรณ์
อืม ครับ ต้องไปจัดการกับมันอย่างไร
ด้วยอุปกรณ์ที่อยู่บนเครื่องบินของคุณซึ่งไม่เหมือนกับของเราข้างล่างเนี่ยคุณจะต้องทำยังไง
ครับ ครับ
เพื่อให้อาหารที่ผมทำให้คุณรับประทานเนี่ยอร่อยและคงรสชาติเดิมได้ดีที่สุด
อืม เอาตรงบั้นปลายตรงนี้แหละที่ถึงตรงลูกค้าอยู่ตรงด้านหน้านะครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ครับ
ตรงนี้นะครับคนจะต้องบอกที่ครัวการบินเนี่ยละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะครับถ้าเผื่อเราจะดูทั้ง process อย่างเงี้ยครับคนอยากดูทุก process เลยคิดว่า process ไหนเป็นสิ่งแรกเลยที่เราควรจะไปดูกันก่อนครับ
เราก็คงจะต้องเข้าไปดู ตั้งแต่ receiving คือการได้มาถึงวัตถุดิบต่างๆ
อือฮึ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาชมกันต่อนะครับว่าหลักเกณฑ์ในการ receive ของของที่นี่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแต่ช่วงหน้าพลยังมีเรื่องน่าชมให้ดูกันอีกนะครับเดี๋ยวไปดูกันและกลับมาพบกับครัวการบินไทยพรุ่งนี้ต่อครับเดี๋ยวไปกันเลยดีไหมครับ
ครับผมเชิญครับครับ
ครับ อยากจะกินคีชแต่ทำแป้งไม่เป็นอ่ะไม่เป็นไรครับวันนี้นะครับพลมีเมนูที่เอาใจคนชอบทานคีชครับคีชไส้กรอกไร้แป้งครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องเปิดเตาอบไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับหลังจากนั้นเราจะใช้พิมพ์ที่สามารถเข้าเตาอบได้ขนาดประมาณหกคูณหกนิ้วนะครับทาเนยไว้ให้เรียบร้อยเลยครับแล้วเราก็จะหั่นหอมใหญ่นะครับหั่นหอมใหญ่ให้เป็นกลีบเล็กๆนะครับ หลังจากนั้นก็เอากระทะนอนสติ๊กตั้งไฟพอไฟร้อนก็ใส่เนยลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับผัดหอมให้พอใสและสุกเล็กน้อยนะครับไม่ต้องถึงกับสุกดีครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำไปอบต่อครับหลังจากนั้นก็นำหอมมาใส่ถาดที่เราเตรียมไว้แล้วครับหั่นไส้กรอกไก่หนึ่งร้อยกรัมครับแล้วก็ใส่ลงไปในพิมพ์อบนะครับวางไว้เหนือหอมใหญ่ของเราครับตอกไข่สี่ฟองลงในชามผสมครับปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยและสามารถขูดลูกจันทร์ป่นลงไปเล็กน้อยได้ใส่ครีมลงไปหนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิลิตรแล้วก็ตีให้เขาเข้ากันดีครับหลังจากนั้นก็ขูดเชดดาร์ชีสนะครับลงไปประมาณยี่สิบกรัมให้ทั่วดีครับหลังจากนั้นนะครับก็ใส่ส่วนผสมของครีมและไข่ลงไปครับแล้วก็นำเข้าอบใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีครับ เรียบร้อยแล้วครับคีชไส้กรอกไร้แป้งนะครับเหมาะกับคนชอบทานคีชแต่ไม่ชอบทานแป้งครับ เคยได้ยินขนมหัวเราะไหมครับพอดีผมได้สูตรมาจากคุณป้าท่านหนึ่งนะครับป้าพวงมาสอนผมทำอาหารแล้วก็คือว่าแกเคยเรียนมาจากโรงเรียนการเรียนบุษราคัมนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เลยครับและเหตุผลที่ชื่อขนมหัวเราะนะครับเพราะว่าเวลาที่เอาไปทอดแล้วครับตัวขนมเขาจะแตกรอยยิ้มออกมาแล้วก็ดูคล้ายกับการหัวเราะนะครับในการทำขนมตัวนี้เนี่ยข้อแนะนำเลยคือว่าควรจะร่อนตัวแป้งสักประมาณสองครั้งเพราะแป้งต้องเบาจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆมาทำกันเลยดีกว่านะครับซึ่งในการทอดนะครับก็ต้องใช้น้ำมันรำข้าวครับเพราะนอกจากดีต่อสุขภาพแล้วข้อสำคัญเราต้องใช้น้ำมันที่มีจุดเกิดควันสูงนั่นหมายความว่าเขาทนต่อความร้อนได้สูงนั่นเองและที่ดีกว่านั้นก็คือว่าดีต่อสุขภาพด้วยผมจะวอร์มน้ำมันไว้ก่อนเลยนะครับเราใช้ไฟอ่อนๆให้น้ำมันค่อยๆขึ้นเพราะว่าเจ้าขนมหัวเราะเนี่ยนะครับค่อนข้างจะชิ้นใหญ่พอสมควรนะครับถ้าเกิดจะตั้งไฟแรงปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเวลาน้ำมันมันขึ้นเนี่ยครับเราลดยากนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับพลใช้น้ำมันที่หนึ่งร้อยสี่สิบองศาครับส่วนประกอบแรกนะครับที่ผมจะเตรียมนั่นก็คือส่วนประกอบของแป้งนะครับเราก็ใส่รวมกันไปก่อนเลยนะครับผงฟูนะครับแล้วก็เกลือด้วยอ่ะหลังจากนั้นก็เอาเข้ามาร่อนครับ สิ่งที่จะทำต่อไปนะครับก็คือเรื่องของไข่แล้วนะครับหนึ่งฟองเท่านั้นนะครับไข่ควรจะใหม่ครับเราจะตีไข่ให้ขึ้นฟูก่อนนะครับหลังจากที่เขาฟูแล้วเราตักน้ำตาลลงไปครับอันนี้ร่อนมาแล้วนะครับทีละประมาณสักช้อนโต๊ะกว่าๆก็ได้นะครับแต่อย่าใส่ทีเดียวนะครับเราจะค่อยๆใส่ไปทีละนิดอ่าพอเข้ากันดีก็ใส่เพิ่มครับ แล้วข้อสำคัญก็คือว่าอย่าตีจนมากเกินไปนะครับแค่ให้เข้ากันก็พอแล้วพอเข้ากันเราก็หยุดสำหรับคนจีนนะครับสูตรนี้เขาใช้น้ำมันหมูแต่สำหรับพลนะครับเราก็รู้สึกว่าขนมเราก็ไม่อยากให้มีกลิ่นแรงๆนะครับก็ใช้น้ำมันรำข้าวเช่นกันนะครับใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับคนผสมลงไปเลยครับกับน้ำเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ผมมีเนี่ยสองอย่างก็คือว่าส่วนประกอบของน้ำและแป้งนะครับคล้ายกับการทำเค้กเลยนะครับเราใส่สลับกันครับอ่าตอนนี้ผลเริ่มจากแป้งก่อนเพราะหลักการก็คือว่าเริ่มด้วยแป้งจบด้วยแป้งนะครับพลก็จะใส่ส่วนประกอบของน้ำและน้ำมันลงไปนะครับไม่เป็นไรนะครับน้ำมันจะลงก่อนก็ได้ครับ การใส่สลับกันไม่มีอะไรหรอกครับเขาก็ต้องการไม่ให้แบบว่าแป้งเข้าไปอยู่ในส่วนผสมไข่แล้วก็แบบว่าทำให้ทุกอย่างแห้งกังหรือว่าใส่ส่วนผสมน้ำลงไปอย่างเดียวก่อนเนี่ยมันก็จะเล้วไปนะครับ แล้วก็ส่วนผสมแป้งส่วนสุดท้ายครับอันนี้จะหนืดนิดนึงนะครับผมจะใช้มือนี่แหละครับคนครับเอาละครับที่เหลือเราจะปั้นเป็นก้อนแล้วนะครับก็เลยใช้ที่ขูดไอติมประมาณนี้ครับให้แป้งโดทุกก้อนเท่ากันนะครับแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วก็ลงไปคลุกกับงาครับต้องเป็นงาขาวที่ยังดิบอยู่นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะไปทอดเสร็จแล้วก็พักไว้ครับทำซ้ำครับอย่างนี้ครับ ตอนนี้น้ำมันของพลอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบองศาดูค่อนข้างจะเป็นน้ำมันที่อุณหภูมิต่ำนะครับเขาขยายตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับเพราะมีผงฟูนะครับนี่พลลงไปก่อนส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับลองดูนะครับน้ำมันเขาจะค่อนข้างนิ่งๆนะครับแต่ถ้าเกิดสังเกตนะครับพอลงไปแล้วเขาก็มีความร้อนอยู่นะครับแล้วใจเย็นๆครับใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีขนาดไหนเป็นสีที่พลต้องการครับระหว่างการทอดนะครับ เราควรจะพลิกไปพลิกมาด้วยนะฮะสังเกตไหมครับนี่ขนมของผมหัวเราะแล้วนะครับเขาก็จะแตกรอยยิ้มออกมานะครับที่สำคัญนะครับสิ่งที่คุณคุณจะต้องระวังก็คือว่าเวลาที่เราไปกลิ้งกับงาเนี่ยเราพยายามกดเขานิดหนึ่งเห็นไหมครับว่างาจะค่อนข้างหลุดมาเล็กน้อยและอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าช้อนที่เราใช้เนี่ยครับจะต้องเป็นแบบรูถี่นะครับเพราะว่าเราต้องสามารถช้อนเม็ดงาขึ้นมาได้สีขนมกำลังจะสวยเนี่ยรีบเอาขึ้นเลยเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าความร้อนเนี่ยเขายังตามเราขึ้นมาใช่ไหมครับเขาก็จะพัฒนาสีต่อไปอีกนิดหนึ่งนะครับเอาละครับขนมของผมเนี่ยทอดมาประมาณเจ็ดนาทีได้แล้วนะครับพลพอแล้วครับเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับคอยให้เขาเย็นลงและสุกดีเรามาดูเนื้อสัมผัสด้านในกันว่าเขามีหน้าตายังไงบ้างครับเห็นไหมครับก็จะสุกดีนะครับแล้วก็จะแห้งสีก็จะขาวไม่เป็นเนื้อแฉะเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเราจะต้องพักให้เขาอยู่ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะครับเนื้อของเขาก็จะมีสัมผัสที่แบบว่าอืม ถ้าเกิดได้ทานกับชาสมุนไพรน้ำตะไคร้หรือน้ำเก๊กฮวยนะครับจะมีความสุขมากเลยครับเอาละครับสำหรับสูตรนะครับคุณคุณสามารถแวะเข้าไปชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับวันนี้พลลาไปพร้อมกับขนมอารมณ์ดีครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ